กับสวัสดีทางสุนทุพท่านที่เข้ามาหาทุกต่างช่องของเจ้ามาพบกันอีแล้วเนะมูนี่เขาจะมารีวิวเกี่ยวกับการออกล่องไก่นะของเจ้าในสปาวิธีออกล่องไก่หาทา ให้แกทำซุ้มติดตามว่าจะเป็นไงไปไปกันให้ให้กันเลยโกมาเขียนร้อมอ่าสเต็ปทาที่หนึ่งเนาะมา,าเพิ่มอะไรเราเขยทาที่หนึ่งคือกระโดดเน,นาะเอาขาขึ้นไปสิแล้วก็เอามือขึ้นไปสิ ខ្លាក់ខ្ โอเคละพาไปด้วยดีท่า,ท,าที่หนึง่งทา่ากระโดดตบมืออันนี้มันตั้งมาส,สุดวอดเลยท่ากระโดดตบมือเนาะต่อไปติดตามท่าที่สองกันเลยเฟสเที่สองท่าที่สองเนาะมาเบิ่งเลยว่าเช็ดซีซีอ่าเทศท่าได้ไลยให้ได้ซาวซาวข้างเนาะยไปโอ้ เอาขาไส้เอาขาไส้เตะอึ๊บขาขวาเตขึ้นอึ๊บเร็เป็นซา thế, ước, รออมเนาะใส่แงแกงร้อมเพอ่มเน้อ เค okay. เนาะซาวโฮดอันนี้คือเอ็นท่ากระโดดเตะกระโดดเตะซ้ายขวาเนาะไปต่อไปท่าที่3กันเลยต่อไปท่าที่3เนาะว่าจะเป็นอะไรติดตามกันเลยเซตเซตที่3ท่าที่3คือทา่าสายเอวเนะาะท่าสายเอวให้เป็นประโยชน์ เริ่มต้นเลยลากาทับทิมแมนโอยติไายหัวหลังแล้วก็หน้าแ,แล้วก็นหนกมุนตัวได้ทาในข้างที่หนึ่งเห็ดเจ็ดตัวสาวขัางเหรอไปเริ่มเลยหนึ่ง 2 3 4 5 6 5... 7 9 10 11 12 13 14 15 6 17 18 19 3โอเคท่าที่3อ่าหาสำเร็จผลเนาะต่อไปท่าที่4 ไปดูกันเลยว่าจ,จิเป็นอะไร go ทาที่สีเนะาะทานี่คือทา,อาสุกขว้าไส้กันกอื่นเ CTC กับ็ดสาวพังเนาะเซ c ี่ 4. คือไส้ไปขัวไปไส้ไป 4ครข้งหัวส2มัดเดรสไซสายอมัดขัวส,สองมัดส1 2 3 4อ่ะเบิ่งเลยเหทาได้ส้ารข้งก็อื่นเท่ากับ,บ,บวงมวอสิแล้วไป1 2 3่ง3 2คสัง,สง,สงสสข้างแล้ว3 4ี6

จบไปได้ดีแนละ้วต่อไปท่าที่ห้าไปสิวาสิมาเฮ็ดท่าท้าที่ห้าไป็ดอะไรติดตามเลยเลยก้ บิดแขนซ้ายขวาเนาะเซตที่ห้าเดือดที่ห้าคือหนึ่งเขาต้องวางแขนแต้มไส้เอาขวาเอามือขวาไปทางหลังแล้วเอามือขวามาทางหลังลเอามือขวามาทางข้างหน้าเอาแขนซ้ายไปทางหลังเนาะไปเล่นเลย S 1, <S 1>, <S 1> <S 2 3 4 5

ก้าซาวจบไปด้วยดีเนาะหาท่าจำลืมทุกคนอ่าออกออกงไายตามข้าพเจ้าเด้อพระพอว,วาสุขภาพแข็งแรงเหตุทุกทุกมือ้อเหตุทุกทุกมื้อตอนแรงตอนทำหรือตอนเศร้าเนาะตอนเศร้าตอนเศร้ารากาตอน,ตอน,ต,อนตอนแรงเนาะสองข้าง หรือว่าถ้า,าใคมีเวลากะตอนแรงก็ได้ทางหนึ่งถ้า,าตอนแรง่วางกะตอนเศร้าเฮ็ดไปห้าท่าต่อมือเนาะหรือว่าห้าท่ามือหนึ่งสองเท่อก็ได้หรือว่าเท่นหนึงก็ได้เนาะอ่าคลิปนี้กากาจบเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจที่ทำโซ่ติดตามให้เป็นกำลังใจกันมาให้กันมาตลอดเนาะ อะคลิปต่อไปขอให้ทุกคนติดตามันด้วยว่าสิ่งอย่างอ่าเมื่อนี้ขอลากไปก่อนขอขอบใจที่ติดตามขอขอบใจว่า